สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะกับหมอฝนค่ะ
น้องซิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่ วันนี้วันอะไรนะวันอังคารเหรอ วันอังคารที่ 25 นะ เรียกว่าท่านผู้ชม พรุ่งนี้แล้วสินะ
ค่ะ
การเลือกตั้งสว การเลือกตั้งสวท่านผู้ชมแหม ตกลงได้ห้องหรือยัง
ห้องอะไรฮะ
ว่า ฮอลไหน ยังอ่ะ
ไม่ได้ไปดูเลยนะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะฮะ ทำอย่างอื่นอยู่นะฮะ
ท่านผู้ชม โอ้ ใครที่ฟังอยู่นะแจ้งมาก็ได้นะ ว่าฮอลไหนนะท่านผู้ชมนะ รู้สึกว่า เห็นเขาบอกว่า 3,000 คน คน 3,000 คนเนี่ยเราจะต้อง ไปถึงตั้งแต่กี่โมงก่อน
อืม
เพราะว่าที่จอดรถเนี่ยโอเคแหละมันก็เยอะ แต่โอ้โหก็คงแย่งกันน่าดูท่านผู้ชมเพราะว่า1คน ที่ไป เป็นผู้สมัครสว จะต้องมีคนติดตามอีกอย่างน้อยเนี่ย2 หรือ 3 คน2 หรือ 3 คนในที่นี้บางคนก็มาคันเดียวกัน
ค่ะ
บางคนก็ไม่ได้มาคันเดียวกันท่านผู้ชมนะ อาจจะต้องตามอีกสัก 2-3 คันเสียด้วยซ้ำมันจะไม่ให้จบอยู่แค่ 3,000 คน 3,000 คัน โอ้โหที่จอดรถน่าจะ หายากกันเลยทีเดียวนะ เขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะการเลือกตั้ง ที่โรงแรมเซ็นทาราของกทมเนี่ย โอ้โหโรงแรมฉ่ำเลยนะ
ไปอาคาร4นะฮะ
อาคาร 4 โรงแรมเนี่ยน่าจะฉ่ำเลยรู้ไหม
อาคาร ศูนย์ประชุมอาคาร 4
ฉ่ำคือยังไง 1ได้มีการ ทางกทม จองห้องประชุมใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไม่พอคนที่มา ลงเลือกตั้งสวเนี่ย ก็ พักในโรงแรม
อืม คืนละไม่เท่าไหร่
พักในโรงแรมเอ้าหมายถึงว่าโรงแรมเนี่ย
มันมีทั้งโรงแรมแล้วก็มีทั้งในส่วน
ได้รับแบบฉ่ำๆเลย
ใช่ มีทั้งโรงแรมแล้วก็มีทั้งในส่วนห้องพักแบบธรรมดาธรรมดารายวัน
โรงแรมเนี่ยได้การพักแบบฉ่ำๆเลยท่านผู้ชมโดยเฉพาะโรงแรมเซ็นทารานะ
ไกลสุดไหม
นะ ถามว่าแล้วคราวนี้จัดที่ Impact เมืองทองธานี
ค่ะ
ต้องไปเช่าที่ไหนล่ะเนี่ย
ก็ในเมืองทองไง ในเมืองทองมันจะมีเป็นห้องเช่าแบบไม่หรูหราหรอกเล็ก
มันมีห้องเช่าอยู่ มันมีบ้านอยู่แต่บ้านก็จะเยอะเกินไปอะนะ
ค่ะ
โรงแรมแถวนั้นมีนะแต่ยังไงแล้วเนี่ยใครที่จะไปในช่วงตอนเช้านะ โอ้โหต้องไปกันแต่เช้า เพราะเขารู้สึกว่าคราวนี้เข้าเร็วนะ8 โมง 8 โมงไม่ใช่9 โมงแล้วนะ
อืม
8 โมงท่านผู้ชม นะ ก็เขาบอกว่าห้ามสาย ห้ามสาย เพราะถ้าเกิดสายปุ๊บโดนตัดสิทธิ์
อืม
ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบ
หนึ่งวิก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ หาคนไปส่งแล้วถ้าเกิดรีบๆก็นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาที่จอดรถนะท่านผู้ชมนะนี่แหละวันพรุ่งนี้รอลุ้นกันอยู่นะแล้วก็อาจจะได้ดูกันนะท่านผู้ชมในการส่วนของการเลือกตั้งสวนะฮะ ว่า มันจะไปถึงตรงไหนอะไรยังไงนะท่านผู้ชมแล้วพรุ่งนี้เราก็คงได้รายชื่อกันแล้วแหละเพราะว่าเห็นทางกกต.ออกมา ไม่ว่าจะมีเรื่องร้องเรียนอะไรทุกอย่างก็ยังเดินหน้า ตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนมา330กว่าเรื่อง นะ330กว่าเรื่องเนี้ย ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการเลือกตั้งกกต.ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ แต่เรื่องการที่แบบว่าเฮ้ยหัวกันเฮ้ยมีการจ่ายเงินจ่ายทองน้อยน้อย นะน้อย แต่ถามว่ามีการแลกคะแนนกันกกต.บอกเขาไม่ผิดนี่โดยปกติถ้าเกิดมันมีการแลกคะแนนก็ต้องทำความรู้จักกันก่อน
ค่ะ อืม
แล้วแลกคะแนนมันก็ไม่เสียหายอะไร
คือจริงๆมันมากกว่าแลกคะแนนคือมันมีการรวมกลุ่มกันไง กลุ่มใหญ่เลย100 กว่าคนเงี้ยเขาก็ถาม
แล้วถามว่าผิดไหม
เขาก็ไปถามทางคุณ อิทธิพรก็จริงๆก็มีเสียงสัมภาษณ์มานะคะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเบรกที่2นะแต่ถามว่าผิดไหมก็ต้องมารอฟังท่านผู้ชม นะว่าทางกกต.เนี่ยเขาออกมาบอกว่าผิดหรือไม่
อืม
นะกับการรวมกลุ่มก้อนมันหัวกันหรือเปล่า ท่านผู้ชม น่าสนุกสนานจริงๆเลยนะวันนี้วันที่25แล้วนะ25
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แหละนะเขาบอกว่าคุณหมอลืมวันที่24มิถุนาไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ24มีอะไร วันจันทร์
24มิถุนา
มีประชุมเศรษฐกิจ มีอะไร
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ้าวลืมอะไรอ่ะไปสัญญาอะไรกับคุณผู้ชมหน้าจอไว้
สิมาสิหมอไม่ได้สัญญา
ใคร ซิมาสัญญาอะไร
เขาบอกว่า24มิถุนาเป็นวันสำคัญอย่างไร
อย่างไร
นะลืมจริงๆด้วยอย่างไรมีการย้อนถามหมอก่อนนะท่านผู้ชมเพราะกลัวโดนถาม
26มิถุนาวันสุนทรภู่ไง ใช่ป่ะ
อะไร
ถ้า26เนี่ย
24 มิถุนาเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะ
โอ้ยไม่เคยมีอยู่ในระบบความจำ
เอ้ย2475ไง
ก็รู้แต่ว่าเขาไปดูหนังกันเมื่อวานเนี้ย
เขาไปดูหนังใช่ไงก็เมื่อวานนี้เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475ไง
ค่ะ เออ อืม
แล้วไม่มีเขาบอกไม่มีใครพูดถึงกันเลยนะ24มิถุนาทุกคนลืมกันหมดเลยนะ
ไม่พูดถึง พอเห็นข่าวแค่คุณพิรพันธ์นำสมาชิกพรรคไปดูก็ไม่อยากดูแล้วงานการยังไม่เห็นเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักอันหนึ่งเลยยังจะพาคนไปดูหนังกันอีก
นะก็วันที่
ก่อนจะรักษาก่อนจะให้ศึกษาประวัติศาสตร์รักษาประชาชนและประเทศชาติตอนนี้ก่อนอย่าให้ตกเป็นของนายทุน
เนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญนะคุณหมอน่าจะพูดบ้าง หมอก็บอกว่าพูดตามตรงนะหมอก็ลืมไปเลยแล้วถามว่าขนาดหมอยังลืมเนี่ยเด็กสมัยนี้ไม่ต้องพูดถึงนะท่านผู้ชม นะ
คืออะไรงงไม่เข้าใจไม่รู้จัก
<laughs> นี่ห่างกันแค่10 ปีนั่นแล้วเกิดพูดถึงรุ่น20ล่ะ
หืม
รุ่นพวกอายุ20รุ่นพวกทีนเอจล่ะอะไรคืออะไร24มิถุนาวันสำคัญยังไง
อืม
วันเกิดใครอะคะ
อืมค่ะไม่เข้าใจไม่รู้จักเลย
จะต้องเป็นแนวนี้นะท่านผู้ชมนะก็เอาเป็นว่า มันก็จะต้องมีการโปรโมทกันบ้างจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่า เงียบหายกันไปหมดเลยแล้วเขาบอกว่าก็ไม่ออกมาพูดทั้ง พรรคเพื่อไทยทั้ง ใครอ่ะทั้งก้าวไกลก็ไม่มีการออกมาพูดถึงเลยนะ
อืม
หมอก็เลยแบบ แปลกจังเลยนะรอบนี้นะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีการออกมาพูด บ้าง มายกนิ้วบ้าง
ไม่ ไม่มีอารมณ์ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์เหนื่อย
หรืออาจจะเหนื่อยจากนี่ก็ได้ จากเรื่องการอภิปรายงบประมาณ
ค่ะ
นะ ต้องถึงเวลาพักผ่อน
อืม
นะ หรือว่าอาจจะเหนื่อยจากการไป ออกต่างจังหวัดเห็นบอกไปออกที่อุดร
อืม อ่า
อาจจะอย่างนั้นท่านผู้ชม แล้วก็อะไรอะ ตอนนี้เขามาเป็นดราม่ากันเยอะมากมายเลยเรื่องอภิปรายงบประมาณ เรื่องของคุณพิธา ที่บอกว่าอะไรนะผู้พิการตอนนี้เรามี100,000 ล้านคน
อืม
เดี๋ยวก่อนประชากรไทยเรามี กี่คนนะ
75 77 ล้านแล้วตอนเนี้ย
75 77 ล้าน แล้วผู้พิการมี100,000 ล้าน มันก็เยอะเกินนะ
แสนล้าน 70 ล้าน ร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้าน
มันก็เยอะเกินนะตอนนี้ก็มาดราม่า
พิการทั้งประเทศเลยอ่ะ
ไม่ตรวจสไลด์ ไม่ตรวจสไลด์ที่เรื่องไม่ตรวจสไลด์ที่เรื่องพูดผิดเนี่ยนะ ไม่มีใครว่าเลยเนาะไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
ไม่มี ไม่มี
เงียบเลยนะท่านผู้ชม
ความผิดช่วยกันปกปิด เนี่ย
หมอนี่แบบฮะ 100,000 ล้าน
นี่คือ คนที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่ความผิดจะช่วยกันปกปิดคุณเชื่อหรือไม่ล่ะคุณลองพิจารณาตัวคุณดูเองสิ
อืม เห็นแล้วก็แบบ ก็แปลกดีแต่โอเคแหละอาจจะ ทำสไลด์ผิดก็ได้เรายังทำผิดหลายๆครั้งต่อหลายครั้งเลย
อืม
แต่ถ้าในระดับสสอะไรอย่างเงี้ยนะ
ข้อมูลที่
มันก็
สู่ประชาชน
มันเป็นข้อมูลสู่ประชาชนพูดตามตรง อาจจะเป็นเพราะพรรคนี้ไม่เก่งตัวเลข
ตั้งแต่คุณทิศนาแล้วนะคะ
ตั้งแต่คุณทิศนานะ คุณทิศนาอะไรนะ อะไรกี่พันล้านนะพูดผิดอยู่นั่นน่ะ นะ พรรคนี้ไม่ค่อยเก่งตัวเลขแต่เขาชอบวิจารณ์เศรษฐกิจนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็เรียกว่าวันนี้ท่านผู้ชมข่าวที่ต้องพูดถึงนะในวันนี้นะ โห กระจายกระจายมากตอนนี้ที่ยังเป็นเรื่องดราม่ากันอยู่ก็คือเรื่องการ ขายที่ดินการให้เช่าที่ดินนะ โห มีแน่นอนนะหมอเคยพูดไปแล้วท่านผู้ชมว่าการที่ออกมาให้เช่าที่ดินเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีมันเป็นดาบสองคม ถามว่าดีกับเศรษฐกิจไหมมันก็อาจจะดีกับเศรษฐกิจนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อาจจะไม่ดีกับรัฐบาลเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าก็จะโดนคำครหาคำกล่าวหาแล้วก็โดนทุกรัฐบาลไป นะโดนทุกรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น <coughs> รัฐบาลคุณทักษิณ ที่ทุกคนออกมาบอกอะไรทักษิณขายชาติ
อืม
รัฐบาล ลุงตู่นะอันนี้ขายจริงๆขายที่ดิน
อืม
นะ รัฐบาลคุณเศรษฐาถ้าออกมาอีกซึ่งตอนนี้เขากำลังให้มหาดไทยกำลัง ปรับนะท่านผู้ชมนะ
อืม
เขาก็จะโดนอีกสิ
อืม บางเรื่องก็ไม่น่าทำแต่ก็ยังจะทำ
เอามันเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิด <sighs> ทางให้ใช้คำว่าเปิดทางได้
เปิดทางให้ใครให้นักลงทุนชาวต่างชาติหรือเปิดทางให้กลุ่มอสังหาในประเทศไทย
อสังหาสิจะใครล่ะก็ต้องกลุ่มอสังหา
แล้วไม่ดูเหรอว่าตัวเองไงทำอะไร
ปัญหาคือมันจะโดนคำครหาโดนแน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่าคำครหานะมันมาอยู่แล้วจากการที่เราเป็นนายกรัฐมนตรี
ธุรกิจน่ะ ถูก คุณจะยกเหตุผลอะไรมาก็ตามมันเห็นกันตรงๆประชาชนก็จะตราหน้าคุณว่าคุณเนี่ยส่วนหนึ่งคุณทำเพื่อส่วนตัวของคุณนั่นแหละแน่นอนคุณไม่เอาเงินเดือนแต่สิ่งที่คุณได้มากกว่าเงินเดือนก็คือเรื่องพวกนี้ไหม
เนี่ยแหละมันกลายเป็นคำครหาซึ่งจริงๆแล้วทางคุณเศรษฐาอาจจะไม่ได้อะไรด้วยกับการที่ปล่อยให้เช่าระยะเวลายาวนานขึ้นเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แสนสิริเนี่ยจะเป็นขาย
ขายบ้าน
จะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
และแสนสิริส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเล่นคอนโด คุณเศรษฐาอาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะมีความคิดปกติดีเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาทำอะไรตรงนี้ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้แต่เขาบอกว่ามันเป็นการเอื้อ พวกเดียวกัน
คือตอนนี้ไม่ได้ทำคุณ
มันมองอย่างนี้นะเพราะขนาดเราทำดีนะมันยังมองว่าเราไม่ดีเลย
ถูก
ขนาดเราทำแล้วถ้าเกิดเราทำให้มันดูแบบก้ำกึ่งกึ่งเนี่ยมันยิ่งมองเราไม่ดีใหญ่เลยนะ
และอีกอย่างหนึ่งคุณจะบอกว่าคุณทำบ้านอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกเพราะว่าคุณก็มีการปรับตัวคุณอาจจะหันมาทำคอนโดวันไหนก็ได้นี่คุณมีเงินคุณมีทุนนี่
ใช่นะซึ่งเขาก็นะคนมันมองเราไม่ดีอ่ะคนเรามันขี้อิจฉามันคิดได้ทุกอย่างแม้กระทั่งอะไรเรื่องข้าว โหตอนนี้ข้าวก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกท่านผู้ชมแหมเห็นไหมหมอวรงค์
เขากัดไม่ปล่อยนะจะมีโดนข้อหาอะไรเขาก็ไม่ปล่อย
หมอวรงค์ เขากัดไม่ปล่อยเรื่องข้าวมานานมากแล้วยกเว้นตอนช่วงลุงตู่
ค่ะ
ตอนลุงตู่เนี่ยเป็นใบ
อืม
พูดไม่พูดอะไรพูดอะไรไม่ได้
อืม
นะท่านผู้ชมนะ ก็หมอวรงค์เนี่ยขนาดคน ให้การประมูลสูงที่สุด ท่านผู้ชม ประมูลสูงที่สุด แล้วอยู่ดีๆก็มีคนคอรหามาบอกว่านี่ไง โอ้ยจดทะเบียนจดทุนอยู่แค่2 ล้านบาทจะมาประมูลได้ไง200 กว่าล้าน
อืม
ทางพาณิชย์ก็มาบอกว่า ก็จริงดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องทำการตรวจสอบก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปขายเขานะก็ต้องทำการตรวจสอบก่อนนะปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ยกให้ประมูลชนะก็จริงแต่ยังไม่ได้ยกให้นะยังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกัน
ค่ะ อืม อืม
ในขณะเดียวกันอยู่ดีๆคุณหมอวรงค์ก็ออกมาบอกว่านี่ไง ที่ไม่รีบยกให้ที่ไม่รีบเซ็นสัญญาเป็นเพราะอะไรเพราะอยากให้เบอร์2เขาได้ละสิ
ค่ะ
นะ เห็นนะ
อืม
ทำอะไรก็ผิดนะ ขนาดทำตรงไปตรงมายังผิดเลย ทำไมทีตอนขาย5 บาทต่อกิโลเนี่ยไม่ออกมาพูดบ้าง น้ำท่วมปากผักบุ้งเต็มปากไปหมดหรือเปล่า เนี่ยท่านผู้ชมนะ มันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นความกันนะท่านผู้ชมนะคะอ่ะก็เรียกว่าอันนี้จะไปพูดในเบรก2นะท่านผู้ชมวันนี้มีเรื่องราวหลายเรื่องนะที่จะมาคุยกัน แต่เรื่องราวในตอนช่วงต้นช่วงนี้ฝนตกหนัก ท่านผู้ชมหลายพื้นที่แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยนะ มันมีทั้งฟ้าครึ้มเอ่ยมีทั้งฟ้าผ่าเอ่ยนะท่านผู้ชมเราก็ออกมาเตือนท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วบอกว่าให้ระมัดระวังกันนะฟ้าฝน
อืม
แต่เราก็บอกเราลืมบอกฟืนไฟ
ค่ะ
ไฟดูดท่านผู้ชมวันก่อนเห็นข่าวไหม ข่าวที่
ใช่ใช่
น้องนักเรียนอ่ะท่านผู้ชม ไปอะไรอ่ะไปปิดไฟ
อืม
เครื่องอะไรนะ เครื่องกดน้ำ เครื่องกดน้ำ
เขาบอกว่ามันไม่ได้ใช้นะจริงๆแล้วแต่ก็สงสัยว่าถ้ามันไม่ได้ใช้แล้วไปปิดไฟทำไมมันไม่ได้ใช้มา10 ปีอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วทำไมที่สำคัญคือทำไมถึงใช้เด็ก
อืม
เป็นคุณครู
คุณครูก็เหมือนผู้ปกครองอ่ะใช้ลูก ครูใช้นักเรียน
คุณครูใช้เด็กไปปิดเครื่องกดน้ำท่านผู้ชมแล้วเหตุการณ์ก็เกิดตามมาด้วยอะไรอ่ะไฟดูด
อืม อืม
ไฟดูดพอไฟดูดเสร็จปุ๊บไม่มีใครเข้าไปกล้าเข้าไปช่วยเหลือ
น้องเสียชีวิต ใช่เพราะกลัว
เพราะว่าฝนตก
อืม
ตัวก็เปียก นะ พอไม่มีคนเข้าไปช่วยเหลือปุ๊บปล่อยให้ตาย คาอยู่นั่นน่ะท่านผู้ชมคาเครื่อง
อืม
ท่านผู้ชมบอกหมอใช้คำรุนแรงจังเลยปล่อยให้ตาย
ก็ถูกเขาปล่อยให้ตายจริงๆเขาไม่ได้เข้าไปช่วยอ่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ ก็มันไม่เขาบอกว่าช่วยทุกหนทางแล้วช่วยทุกวิถีทางแล้วอยากจะช่วยแต่ก็ไม่กล้ากันไม่กล้าช่วยกันเข้าไป
คือ เขาไปปิดคัทเอาท์ก่อนตัดไฟแต่เขาไม่ได้หาวิธีที่จะเข้าไปช่วยณตอนนั้นไง
นั่นแหละ หมอนี่แบบฮะ
ข้างในบอกว่าเขาไม่ได้ปิดคัทเอาท์เขาไปถอดปลั๊กนะคะซึ่งจริงๆก็แล้วแต่ข่าวอ่ะเราก็ไม่รู้เราก็อ่านตามข่าวฉบับที่เราอ่านมานะ
จะอะไรก็ตามทำไมต้องไปปิดตอนช่วงฝนตก
เออ
คำถาม แล้วทำไมไม่ปิดตอนช่วงก่อนฝนตก
คิดไม่ถึง
ไม่เข้าใจอันนี้ที่ไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมนะทำไมถึงไม่ปิดตอนช่วงก่อนฝนตกในเมื่อบอกว่าไม่ได้ใช้มานานแล้ว
อืม
เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ใช้มา10 ปีเขาว่างี้
เป็นไปไม่ได้
หรือข่าวตอนนั้นออกมาไม่ถูกต้อง ยังไงสรุปใช้หรือไม่ใช้
มันเป็นคำพูดที่อาจจะตามมาทีหลัง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยไอตัวถังกดน้ำเนี่ย ท่านผู้ชมมีทุกโรงเรียนนะก็พูดตามตรงสะอาดไม่สะอาดไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมันโดนดูดกันทุกโรงเรียน
อืม
เปลี่ยนเถอะ เครื่องกดน้ำแบบนี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นไหม และจำเป็นไหม
แล้วส่วนใหญ่มันชอบตั้งอยู่กลางแจ้งด้วยนะ
สงสัยจริงเลยทำไมต้องตั้งอยู่กลางแจ้งขนาดตั้งอยู่ในที่ อะไรอ่ะในโรงอาคารเนี่ย
อืม
ยังดูดเลย
ใช่
และเนี่ยมันตั้งอยู่กลางแจ้งไปตั้งเพื่ออะไร
อืม
หมอนี่แบบฮะ งงท่านผู้ชมงงเป็นท่านท่านงงกับหมอไหม แล้ว ถ้าไม่ได้ใช้จะเสียบปลั๊กทำเพื่อ
อืม
อะไรเพื่ออะไร
ไม่ทราบ
ไม่ได้ใช้จะเสียบปลั๊กเพื่ออะไร ท่านผู้ชม แล้วตลกจังเลยอ่ะปล่อยให้เด็กตายและที่สำคัญคือครูมีสิทธิ์ไปใช้ เด็กได้ยังไง
นักเรียนแบบนั้นหรือเปล่า
ครูมีสิทธิ์ไปใช้เด็กในการไปถอดปลั๊กได้ยังไง
อืม
แล้วครูถ้าเกิดครูคนที่ใช้เนี่ยไปใช้เด็กถอดปลั๊กแบบนี้เนี่ย ครูคนนั้นเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชม เป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ชีวิตนะ เป็นคนที่ คือ เราฝากลูกของเรา
อ่า
ให้คุณครูดูแล
อืม
ไม่ได้ให้คุณครูไปใช้งาน และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะใช้ นี่หน่อยๆโอเคไม่ว่าแต่ต้องไม่อันตราย ถูกไหมท่านผู้ชมลองคิดดูสิกว่าจะเลี้ยงกว่าจะเติบโตมาได้ เด็กอายุอานามเท่าไหร่ เด็กอายุอานามเท่าไหร่ ก็ไม่เล็กแล้ว ก็ไม่เล็กแล้ว ใช้ให้เด็กไปถอดปลั๊ก แล้วมันโหช่วงฝนตก โอ้โหหมอเห็นนี่นะท่านผู้ชมนะ หงุดหงิดแทนเลยหงุดหงิดแทนผู้ปกครองผู้ปกครองบอกว่าไม่ติดใจอะไร
อืม
แต่ถ้าหมอเป็นผู้ปกครองหมอคงติดใจมากเลยกว่าฉันจะ
ค่ะ
เลี้ยงลูกของฉันมาจนโตและที่สำคัญคือคุณเอาลูกฉันไปใช้และทำให้เกิดแบบนี้และตอนที่มีปัญหา คุณมัวแต่ตกใจกันอ่ะคุณมาบอกว่าโอ๊ยเราจะต้องหาวิธีมา
อืม
ไฟดูดจนเรียกว่า เด็กหมดสติไปจนเรียกว่าไอ้นี่ไปเนี่ย คือ ท่านผู้ชม หมายความว่าคนที่อยู่ละแวกนั้นน่ะตั้งสติกันไม่ได้เลย
ตั้งสติไม่ได้เลยแต่ว่ายืนถ่ายคลิปอยู่2นาที16วินาที
ตลกหรือเปล่า ตลกหรือเปล่าแทนที่จะหาวิธีการช่วย
อืม
คำถามมีคนเขาบอก question mark มาก
ค่ะ
และถ้าเกิดฝนตกอยู่แบบนี้ถ้าเป็นหมอหมอจะช่วยยังไง ฉันก็ไม่กล้า
อืม
ฉันก็ไม่กล้าแต่ฉันกล้าถ่ายวิดีโอ
อืม
แต่ฉันน่ะถ้าเป็นฉันฉันเป็นครูฉันก็ไม่กล้าช่วย
อืม
หรือฉันเป็นคนรอบข้างฉันไม่กล้าช่วย วันนี้มีคำตอบนะท่านผู้ชมนะ เห็นบอกว่าอาจารย์เจตออกมาบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าจะช่วยยังไง
อืม
ที่นอกเหนือจากการกระโดดถีบท่านผู้ชม
ก็ในส่วนของอาจารย์เจตนะคะท่านก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงประเด็นการช่วยเหลือคนโดนไฟดูดโดยท่านระบุว่าไม่จำเป็นไม่ควรใช้วิธีการถีบเพื่อที่จะช่วยคนถูกไฟดูดครับจากที่มีการโพสต์แนะนำไปเกี่ยวกับกรณีที่มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตเนื่องจากถูกไฟฟ้าจากตู้กดน้ำเนี่ยดูดแล้วก็ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือไม่ทันมีคำถาม ถามกันเยอะว่า จะทำยังไงที่เคยสอนกันเนี่ยก็คือหลายคนก็จะคุ้นชินกับคำว่าให้กระโดดถีบเพื่อที่จะช่วยคนที่ถูกไฟดูดเนี่ยให้หลุดออกไป อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำไหม ท่านก็เลยมาตอบนะคะสำหรับผมเนี่ยคือไม่แนะนำให้ทำครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอันตรายตามมากับคนที่เข้าไปช่วยถีบแล้วก็คนที่ถูกถีบด้วยเรื่องนี้เนี่ยทาง ส่วนรายการช่องดังแห่งหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่ามีการทำแล้วก็เป็นการตั้งคำถามในรายการถามว่าถ้าคนโดนไฟดูดเนี่ยจะทำอย่างไรข้อแรกเลยก็คือให้วิ่งเข้าไปกระโดดถีบข้อ2ใช้ไม้เขี่ยสายไฟแล้วก็ข้อ3ใช้ผ้าคล้องไปที่ตัวแล้วก็ดึงเพื่อนออกมา วิธีไหนที่คนช่วยคนถูกไฟดูดให้ปลอดภัยและตัวเราเนี่ยก็ ปลอดภัยเองโดยทางรายการเนี่ยอธิบายว่าการกระโดดถีบจะเป็นการช่วยทำให้คนที่ถูกไฟดูดอยู่เนี่ยสามารถหลุดออกจากสายไฟได้อย่างรวดเร็วแต่ก็เป็นการช่วยที่เสี่ยงมากเช่นเดียวกันเพราะว่าอาจจะทำให้คนที่หลุดออกไปจากไฟดูดเนี่ยไปกระแทกกับของที่อยู่ด้านหลังจนได้รับบาดเจ็บ อันนี้ก็เคยมีข่าวมาแล้วสรุปสุดท้ายก็คือเสียชีวิตจากการที่ถูกกระแทกนะคะหรือดีไม่ดีเนี่ยถ้าเรากระโดดถีบเขาออกไปแล้วตัวเราก็ตกลงทับสายไฟที่รั่วกลายเป็นว่าเราเนี่ยถูกไฟดูดตายไปเองทางรายการแนะนำวิธีการก็คือใช้ไม้สายเขี่ยสายไฟนะคะเมื่อพบคนที่ถูกไฟดูดเนี่ยให้หาไม้หรือว่าพลาสติกหรืออุปกรณ์ซึ่งเป็นฉนวนกันไฟฟ้าแล้วก็ต้องแห้งเท่านั้นนะนำเอามาเขี่ยสายไฟหรืออุปกรณ์ที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าเขี่ยให้หลุดออกจากตัวผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูด ซึ่งเด็กๆที่มาร่วมรายการเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้ช่วยหุ่นที่ถูกไฟดูดได้แล้วก็ช่วยสำเร็จภายใน5วิค่ะอีกวิธีหนึ่งคือการใช้ผ้าที่คล้องตัวเนี่ยแล้วก็ดึงเพื่อนออกมาผ้าเนี่ยเป็นฉนวนกันไฟฟ้าให้ไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ก็จริงแต่ต้องใช้ผ้าที่แห้งแล้วก็ยาวพอที่จะโยนให้คล้องเข้ากับเป้าหมายแล้วก็ดึงกระชากออกมาซึ่งถ้าฝีมือเนี่ยไม่ถึงอาจจะพลาดไปสัมผัสโดนคนที่ถูกไฟดูดเข้าวิธีนี้ก็เสี่ยงอีกนะคะที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยถูกไฟดูดตามไปด้วยเรากับเพื่อนก็จะไม่รอดทั้งคู่ค่ะดังนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้วิธีกระโดดถีบเพื่อช่วยผู้ที่ถูกไฟดูดหรือถ้าต้องทำต้องดูว่าบริเวณข้างๆเนี่ยผู้ที่ถูกไฟดูดนั้นมีพื้นที่โล่งพอที่จะให้ผู้ป่วยล้มลงไปโดยไม่เจ็บตัวมากนักก็ให้เลือกแล้วก็ถีบช่วงก้นหรือช่วงสะโพกให้เร็วแล้วก็แรงพอที่จะให้หลุดออกไปได้ในครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลี่ยงการกระโดดถีบแล้วก็มองหาสิ่งของที่เป็นฉนวนไม่นำไฟฟ้าแล้วก็แห้งไม่เปียกไปเขี่ยสายไฟหรือสิ่งที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยโดนไฟดูดออกไปจากร่างหรือเขี่ยมือเขี่ยแขนหรือว่าเท้าออกจากบริเวณที่มีไฟดูดสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องรักษาระยะห่างจากผู้ที่ถูกไฟดูดอย่าเพิ่งรีบเข้าไปช่วยค่ะเพราะว่าอาจจะสัมผัสโดนร่างกายของผู้ที่ถูกไฟดูดไปด้วยดังนั้นควรตั้งสติสังเกตก่อนว่าไฟฟ้าที่มันรั่วออกมาเนี่ย มันมาจากไหนจะได้ไม่เข้าใกล้จุดนั้น แล้วหาทางตัดไฟให้ได้ เช่น ปิดสวิตช์หรือสับคัทเอาท์ตลอดจนควรที่จะใส่รองเท้าก่อนเข้าไปช่วย ส่วนวิธีการปฐมพยาบาลนะคะ ถ้าหากว่าช่วยได้แล้วเนี่ยให้เริ่มดูว่าผู้ป่วยมีสติแค่ไหน ถ้ายังมีสติครบถ้วนให้นอนพักตรวจร่างกายคร่าวๆว่ามีบาดแผลร้ายแรงหรือว่าไม่มีนะคะ แล้วก็มีรอยไฟไหม้บริเวณใดไหม แต่ถ้าหมดสติแล้วก็ไม่หายใจหรือหัวใจหยุดเต้น ให้รีบทำการปั๊มหัวใจผายปอด CPR โดยด่วน จากนั้นรีบแจ้งแพทย์หรือว่าโทรแจ้งสายด่วนกู้ชีพ 1669 ค่ะ
ค่ะนะคะก็ชัดเจนนะท่านผู้ชมนะถ้าสมมุติว่ามีอันนี้หมอยกตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมดูอันนี้เป็นกรณีไฟช็อตในน้ำอันนี้หนักกว่า <laughs> กรณีที่โดน ไฟฟ้าดูดจากการที่ฝนตกท่านผู้ชมก็บอกว่าวิธีการง่ายๆเลยถ้าเกิดกรณีฝนตกอย่างนี้นะ ไปหาไม้มา
ค่ะ
นะ ไม่ใช่โลหะนะไม้นะ หรือหุ้มผ้าหรืออะไรใดๆก็ได้
อืม
เสร็จแล้วเขี่ยไอ้ตรงสายไฟออก
อืม
จบแล้วเขาบอกจบแล้ว
จบ ค่ะ
คือไม่ต้องกระโดดถีบก็ได้
แต่ถ้าสมมุติว่า <coughs> มันเปียกอยู่ล่ะฝนมันตกอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นกลางแจ้งทำไง
ถ้าเป็นกลางแจ้งล่ะ
ใช่กลางแจ้งแล้วฝนตกอยู่อย่างเงี้ยอุปกรณ์ที่เราเอาไปจากแห้งๆก็ต้องเปียกอยู่ดี ทำไง
ก็ใช่ไง
อืม
คำถามคือถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่ มันมีไม้ได้อยู่นะมันอยู่ติดกับเต็นท์น่ะ
<coughs> อืม
มันจะไม่โดนได้ยังไงล่ะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันไอ้นี่ก็ หาล่มหาอะไรต่างๆนานาหรืออะไรก็ได้ที่มันป้องกันได้นะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเฮ้ย
<coughs>
ฮีโร่
อืม
โดนช็อตไปด้วยกัน2คนคูณ2เงี้ยก็ไม่ใช่
ค่ะ <coughs>
แน่นอนเราต้องหาที่ปิดคัทเอาท์ แล้วก็ต้องรีบเขาเรียกว่าอะไรนะ รีบให้โดยเร็วที่สุดนอกจากที่จะปิดคัทเอาท์ไม่พอก็ต้องเตรียมบุคลากร
อืม
ที่สามารถปฐมพยาบาลได้ CPR เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ <coughs>
มันต้องเปิดหวอแล้วนะพูดตามตรงนะเปิดหวอแล้วจริงๆแล้วคุณครูทุกวันเนี่ยก็ได้รับการอบรมหมดแล้วนะ
ถึงเวลาสถานการณ์เกิดขึ้นจริงบางคนทำอะไรไม่ถูกไง
ประสาทแดก
อืม
ใช้คำว่าประสาทแดกท่านผู้ชมเพราะอะไรตื่นเต้นตกใจ ไม่รู้จะทำอะไรยังไงรวบรวมสติไม่ได้ เขาถึงบอกว่าเริ่มต้นถ้าเกิดคนโดนไฟดูดสิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือ รวบรวมสติค่ะ
อืม
นะอย่าตื่นเต้นตกใจจนเกินไป รีบหาวิธีการในการแก้ไข และก็ ถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะได้ฟื้นกลับมาได้เร็วที่สุดเด็กคนหนึ่งจะได้ไม่ตาย
อืม
นะท่านผู้ชมอันนี้ฝากเอาไว้แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งคือเอาภาพขึ้นมาที่หมอส่งเข้าไป ถ้าที่ใด ท่านตอกไฟฟ้าแบบนี้ให้ตายเหอะที่ไหนก็ไฟช็อต นะเนี่ยท่านผู้ชมเอาซูมซูม
อืม
ซูม นะอันนี้เขาส่งเข้ามาเขาบอกนี่ไง
อ่าตอกตะปู
ก็เพราะทำแบบนี้เนี่ยแหละมันไฟมันถึงช็อต
อืม
ท่านผู้ชมแทนที่จะใช้แหวนแทนที่จะใช้แคลม
อืม
ไว้ล็อก
ใช่
ไม่ค่ะนะตอกมันเข้าไปเลยตรงสายไฟเนี่ย
<coughs> ใครทำเนาะเนี่ย
ช่างต้องช่างเท่านั้น
ช่างหัวมันน่ะเหรอ
ช่างที่ ไม่มีความรู้
<coughs>
ช่างแบบขอไปทีอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชม ถ้าที่ไหนตอกสายไฟแบบนี้ เปลี่ยนสายเถอะค่ะเปลี่ยนสายก่อนเนาะนะ เพราะว่ามันอาจเกิดปัญหาตามขึ้นมาได้นะท่านผู้ชมนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า
<coughs>
โอ้โหเรื่องสวก็ยังไม่จบตกลงว่าเขาจะเลือกกันวันพรุ่งนี้แล้วนะแล้วก็ยังไม่พอท่านผู้ชมนะคุณภูมิธรรมตกลงว่าไงตกลงเป็นไปตามที่หมอวรงค์ว่าหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม
ต้องการที่จะให้ธนสารไลฟ์เนี่ยได้ประมูลไปหรือเปล่าเลยไม่ยอมอนุมัติเขาสักทีนะมาฟังจาก อะไรนะคำเขียนข้อเขียนของหมอวรงค์กันเดี๋ยวมาฟังกันต่อ
หมอวรงค์นี่แหม
ในช่วงหน้าค่ะ